สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ผมพนพร ทิติโก นักศึกษาหลักสูตร ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนา วันนี้ผมได้รับมอบหมายให้มาพูดเรื่องคำกล่าวขอบคุณเนื่องในโอกาสที่ได้ย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ ขอขอบคุณบ้านหลังนี้ที่ทำให้ผมโตขึ้น เป็นบ้านที่สร้างความรู้และสอนประสบการณ์การใช้ชีวิตในการทำงานอย่างแท้จริง ตลอดเวลาที่ผมได้เข้ามาใช้ชีวิตทำงานที่นี่ ก็มีเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง สุขบ้าง ทุกข์บ้าง แต่ก็แสนที่จะคุ้มค่า ความอบอุ่นที่ผมได้รับ ความสามัคคี ความมีน้ำใจที่ทุกคนได้มอบให้ มันได้หล่อหลอมจนเป็นความผูกพัน ทำให้ผมมีความมุ่งมั่นที่จะนำประสบการณ์นี้ไปพัฒนาใช้กับงานที่ผมได้รับมอบหมายต่อไป แต่สิ่งที่ผมได้รับเกินกว่าคำบรรยายใดๆก็คือ มิตรภาพจากเพื่อนร่วมงาน ทั้งหน่วยงาน คณะอาจารย์ ที่คอยให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ และรับฟังข้อคิดเห็นต่างๆ ทั้งยังเป็นกำลังใจให้ว่าเราจะสู้ไปด้วยกันจนกว่าวันนั้นจะมาถึง และวันนั้นก็มาถึงแล้ว วันแห่งความสำเร็จ ผมขอให้สัญญาว่าทุกประสบการณ์ที่ผมได้รับ ผมจะนำไปพัฒนากับท้องถิ่น ที่ผมรับผิดชอบดูแลอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ และหลังจากวันนี้ไป ผมต้องเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ที่ผมได้รับมอบหมายแล้ว ขอขอบคุณสำหรับทุกๆคำสอน จากคณะอาจารย์ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ จากพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆทุกคนที่คอยเป็นพลังผลักดันส่งเสริม ให้ผมได้มีโอกาสก้าวต่อไปอย่างมั่นคงในวันนี้ ขอขอบคุณบ้านหลังนี้เป็นที่สุดที่คุ้มครองดูแลพวกเราทุกคนมาโดยตลอด ผมจะไม่มีวันลืม และจะจดจำนำไปเล่าให้ลูกๆหลานๆ ของผมฟังกันอย่างแน่นอน สุดท้ายอยากจะบอกทุกคนว่า สู้ต่อไปนะครับ วันข้างหน้ามีค่ากว่าวันที่ผ่านมาเสมอ ผมจะคิดถึงที่นี่ บ้านแห่งความสำเร็จ ขอบคุณครับ